ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยม ทุกคนที่ได้พากันตั้งใจ สร้างคุณงามความดี ให้เพิ่มพูนบุญบารมีของตนด้วยกันทุกท่านทุกคน การสร้างความคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมไม่เสียทีที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้โชคดี เมื่อกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นโชคลาภอันดี นิจจังอนุชีวิตัง ชีวิตของเราจะมาเดิน เดินมาถึงวันนี้ได้ก็เป็นโชคดี กิจโฉพุทธานุมุปโดพระพุทธเจ้าจะมาวันเกิดขึ้นในโลก ก็แสนยากแสนลำบากที่ยังโชคดียังมีพุทธเจ้ามาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ จิตสังธรรมสวนังได้ฟังเทศน์ฟังธรรม คำสอนทางพุทธศาสนา ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเทศนาไว้ ให้พุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา ให้บวชภิกขุณีภิกขุณี ในพระพุทธศาสนาเพื่อสืบจำลงพระศาสนา เราจะจำเริญพุทธศาสนาให้เจริญก็คือ มันญาติโยมทำ หนึ่งก็ได้ อาหารการกินสอง เรื่องเครื่องนุ่งห่มสามที่อยู่พักพาอาศัย สี่ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าปัจจัยสี่ อันดงพระพุทธศาสนา ไม่ได้เอาไม้ไปค้ำต้นโพต้นต้นนั่นต้นนี้ ไว้เฉยๆให้ อันเราความจุนพุทธศาสนาที่ถูกต้อง ก็ต้องถวายปัจจัยสี่ เมื่อดูแลภิกษุสงฆ์สามเณรแล้ว ให้ศึกษาธรรมะ แล้วนำมาแนะนำสั่งสอนศรัทธาญาติโยม รู้จักทำบุญทำทานการกุศล รักษาศีลเจริญภาวนา ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยฝึกจิตใจของตนเอง ให้สงบระงับให้จิตใจดี เมื่อจิตใจดีแล้วมันก็จะพูดดีและทำดีได้ ถ้าจิตใจไม่ดี เราก็ดูว่าดูที่ใจของเรา ถ้าใจไม่ดี มันก็พูดไม่ดีคนเรา โทรศัพท์ใครปิดอะไร อืม ถ้าจิตใจ ไม่ดีมันก็พูดไม่ดี ถ้าจิตใจดีมันก็พูดดีก็ทำดีด้วย คนทำอะไรสวยๆงามดีเรียบร้อยครับอาศัยถึงคนใจดีนั่นเอง คนใจดีก็ใจเยือกเย็นใจมีเมตตา แผ่เมตตาทั่วกัน มันพวกเรามาพากันนั่งอยู่ในวิหารนี้ อยู่ด้วยกันสบายสบายไม่ ไม่โกรธได้เกลียดซึ่งกันและกัน ให้ดูใจของตนเอง ถ้ามีเพื่อนมีฝูงมี ญาติธรรมมาอยู่ร่วมกันทำบุญทำทานการกุศล ทำมากมาได้ของตน เรียกว่า ญาติธรรม ให้มารักษาศีลก็ดี มาเจริญภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจก็ดี เพื่ออะไรให้ใจของเราดี ให้ใจของเราดีแล้วเราจะสบายสบาย คนใจดีใจเยือกเย็นมีเมตตาอยู่สุขสบาย นอนหลับตื่นขึ้นก็น่าแช่มชื่นเบิกบาน ไปไหนก็น่าแช่มชื่นเบิกบานคนใจดี คนใจไม่ดีนี่ไปที่ไหนก็น่าเหี่ยวน่าแห้ง หน้าตาไม่แช่มชื่นเบิกบานคนใจคนมันไม่ดี ก็ดูให้เห็นชัดเจนอย่างนั้นแล้วก็พัฒนา พัฒนาใจของตนเองให้เป็นใจดี มีเมตตาต่อซึ่งกันและกันแล้วไปไหนมาไหนอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าจิตใจดีก็จะอยู่ด้วยกันแบบความร่มเย็นเป็นสุข สมานสามัคคีปองดองซึ่งกันและกัน ไปมาหาสู่กันไม่เคยเห็นกันสักที เรามาเห็นกันอยู่ที่วัด ได้พูดคุยกัน เรื่องการอยู่กินหลับนอนก็ดี ได้พูดจาปราศัยซึ่งกันและกัน เหตุฉะนั้นผู้ที่ทำบุญทำมากทำน้อยก็เป็นหน้าที่ของใครของมัน ที่จะทำเอาตามกำลังของตน ทำไปเทีน้อยเทีน้อยมันก็จะเป็นกองบุญใหญ่ เหมือนกับปวกปวกมันขนดิน ที่จะงอยป่ามันพับดินมา นั่นแต่แปะไปที่น้อยที่น้อยก็ได้เป็นจอมปลวกใหญ่ ฉันใดก็ดี การทำบุญทำทานทานกุศลนี่ก็เหมือนกัน ทำเทีน้อยเทีน้อยก็จะมากขึ้นมากขึ้น เป็นกองบุญใหญ่เหมือนกัน เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับฝนตก ฝนตกอยู่บนหลังคาตกน้ำไหลลงมาตกลงมา เราเอาหม้อเอาโอ่งเอาไหไปตวงไปตั้งไว้ ตกหมดวันหมดคืนตกทีละเม็ดทีละเม็ด ก็สามารถเต็มโอ่งเต็มไหเต็มหม้อได้ ท่านใดก็ดีทำบุญก็เหมือนกันฉะนั้น เหตุฉะนั้นเราควรที่จะ พยายามพยายามค้นคว้า สร้างคุณงามความดีไว้เป็นชีวิตที่มีกำไร ชีวิตที่เป็นมงคลบุคคลได้ทำคุณงามความดี ถ้าบุคคลได้ไม่ได้ทำคุณงามความดี เกิดมาอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีก็ไม่ได้ทำความดีเพราะชีวิตก็ขาดทุนในชาตินั้น เกิดชาติหน้ามาก็ตกต่ำลงไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ได้ทำเพิ่มเติม ถ้าผู้ทำจะน้อยเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยก็ในกองบุญใหญ่ เป็นบุญเป็นกุศล มันสร้างสมบุญบุญบารมีไว้อย่างนั้น เหตุฉะนั้นขอให้ทุกท่านพากันตั้งใจ แม้แต่วัดใดอาวาสใดที่ไหนที่ไหนก็ดี เวลาเราได้ทำคุณงามความดีเมื่อไหร่ ก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้ได้มารับอนุโมทนาส่วนบุญกับพวกเรา เรามีบุญแล้วเราได้ทำความดี เรามานั่งกราบไหว้บูชามีเมตตาต่อซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นคนมีบุญ ก็ส่งอะไรแล้วส่งให้ก็คือส่งความสุข ท่านผู้ที่มารับแล้วรับส่วนบุญแล้วถ้าเขามีทุกข์เขาจะได้พ้นจากทุกข์ มีสุขก็ก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะอาศัยซึ่งพวกเรานี้เป็นผู้มีเมตตา สัตว์โลกทั้งหลายจึงพ้นจากกองทุกข์ไปได้ เหตุฉะนั้นแต่นี้ต่อไปเวลารับพร จากพระเจ้าพระสงฆ์ก็ให้ตั้งใจแผ่เมตตา นั่นในกล่าวมานั้นด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา เต โย เววัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ที ภายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิ วุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก นวัฏโก สิริวัฏโก ยะสวะ โก ภลวัฏโก นวัฏโก สุขวัฏโก โห สัพพทาทุกขโร อภยาเว ราโส กาสันตุจุปัส วา เน กา อันตรายาปิวินัสสันตุจเต นะสาสยสิทธิธานังลาภังโสทิ ภายังสุขังพลังทิริอายุจวันโนจะโภ คังวุ ทิจยสวะสตวะสาจา โยจะเทวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสทิ ภวันตุเต